DARKFACE เผยสาเหตุที่หายจากการทำเพลงไปเป็นปี ผ่าน Facebook ตัวเอง ผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่าบัญชีที่ล็อคไว้ พร้อมกับสัญญาว่าต่อจากนี้จะลงเพลงให้บ่อยขึ้น แล้วข้อมูลข่าวสารจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลย ก็เป็น rapper อีกท่านหนึ่งที่ผมติดตามผลงานมาโดยตลอด ซึ่งหลังๆผมก็ไม่เห็นแกลงเพลงเลยนะ โดยช่อง YouTube ของ DARKFACE มีชื่อว่า darkface the Dark Flip ซึ่งพวกเราก็ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาดีกันนะสำหรับ DARKFACE ที่ลงแข่งใน Rap is Now The War is On Season สอง ซึ่งตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะได้ที่ สี่ แล้วก็จะมีมายาราบนิลโลหิต ส่วนที่ หนึ่ง ก็น่าจะเป็นนักเก่ง repaze The Best Flip หลังจากนั้นผมก็เห็นแกลงเพลงมาเรื่อยๆให้ได้ฟังกัน ก็มีไปแข่งรายการ The Rapper บ้าง ซึ่งหลังๆก็ไม่เห็นแกลงเพลงสักเท่าไหร่ คงติดเรียนแล้วก็ปล่อยเพลงตาม feel ด้วยแหละ และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดเมื่อ DARKFACE เผยเหตุผลที่หายไปเป็นปี ผ่าน Facebook ของเจ้าตัว เพลงนี้คือเหตุผลที่ผมหายไป ไม่ปล่อยเพลงตัวเองเกือบปี อกหักนั่นแหละครับ พอปล่อยเพลงใหม่ทีก็เอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าลงเพลง ฝากฟังฝากแชร์กันด้วยนะครับ ต่อจากนี้สัญญาว่าจะลงเพลงให้บ่อยขึ้น โดยเพลงบัญชีที่ล็อกไว้เนี่ย ก็ได้ Never So มา Mix and Mastering ให้ เพลงนี้ก็ตามเหตุผลที่แกบอกนั่นแหละ อกหัก ก็มีทั้งท่อนร้องท่อนแรป ท่อนแรปเนี่ยผมว่าคำสัมผัสและความหมายดีจัด เพื่อนๆก็ลองหามาฟังดู ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป และต่อจากนี้ DARKFACE ก็ได้สัญญาว่าจะลงเพลงให้บ่อยขึ้น สำหรับใครที่ยังไม่รู้ ตอนนี้ DARKFACE ก็ได้เป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งผมว่าแกเป็นคนมีของนะ ฝากติดตามผลงานแกด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊ก ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ